ผลสำเร็จในการนำระบบส่งเสริมการเกษตรไปขับเคลื่อนงาน การพัฒนาศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือศพก.บนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงนายนิคมโลหกุล สำนักงานเกษตรอำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี สวนเศรษฐกิจพอเพียง นายนิคมโลหกุลจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตรเครือข่าย เมื่อปีพุทธศักราช 2562 ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 5 บ้านเก่าโก ตำบลลาดควาย อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี โดยได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 มาประยุกต์ใช้ เพื่อให้เป็นศูนย์กลางในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตสินค้าเกษตร การลดต้นทุนการเพิ่มผลผลิต การเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตร การบริหารจัดการพื้นที่อย่างเหมาะสมตามหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ และมีเจ้าหน้าที่ของสำนักงานเกษตรอำเภอศรีเมืองใหม่คอยเป็นพี่เลี้ยงให้คำปรึกษา แนะนำ สามารถพัฒนาพื้นที่ได้อย่างโดดเด่น ทำให้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศ อันดับหนึ่งเกษตรกรดีเด่นสาขาไร่นาสวนผสม เป็นที่รู้จักของผู้คนทั้งในพื้นที่อำเภอศรีเมืองใหม่ และอำเภอใกล้เคียงเป็นอย่างดี สำนักงานเกษตรอำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ได้นำเอาระบบส่งเสริมการเกษตร TNV หรือ Training and Visit System มาใช้ในการขับเคลื่อนโครงการและกิจกรรมต่างๆ ที่ทางหน่วยงานภาครัฐให้การสนับสนุน เพื่อให้โครงการหรือกิจกรรมนั้นๆ บรรลุตามวัตถุประสงค์ได้อย่างเป็นรูปธรรม สัมผัสได้ เห็นผลจริง โดยเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอศรีเมืองใหม่ มีการดำเนินการพัฒนาศูนย์เรียนรู้ การเพิ่มประสิทธิภาพ การผลิตสินค้าเกษตรเครือข่าย ของนายนิคมโลหกุลดังนี้ ส่งเสริมให้นายนิคมโลหกุลเข้าร่วมฝึกอบรม ถ่ายทอดความรู้ สร้างการเรียนรู้ด้านการปลูกพืช การเลี้ยงสัตว์ การเลี้ยงปลา เกิดองค์ความรู้ เกิดทักษะ สามารถนำมาพัฒนากิจกรรมภายในสวนของตนเอง ให้เป็นแหล่งเรียนรู้สู่พี่น้องเกษตรกรในชุมชน เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอศรีเมืองใหม่ลงพื้นที่ติดตามเยี่ยมเยียน ให้กำลังใจการปฏิบัติงานของนายนิคมโลหกุลอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง เพื่อรับรู้ รับฟังผลงานที่ทำสำเร็จและปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อนำมาร่วมกันคิด ร่วมกันวางแผนแก้ไขปัญหา และร่วมกันปฏิบัติ เช่น การหาวิธีลดต้นทุนการผลิตพืช การลดการใช้สารเคมีในพืชผักที่ปลูก การใช้แหนแดงเลี้ยงสัตว์ และสร้างเป็นปุ๋ยไนโตรเจนในนาข้าว การใช้แผงโซลาร์เซลล์ทดแทนพลังงานไฟฟ้า เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน มีการไถกลบตอซังข้าวเพื่อลดการเผา ลดการสร้างมลพิษกับสิ่งแวดล้อม เหล่านี้เป็นต้น สำนักงานเกษตรอำเภอศรีเมืองใหม่ ให้การสนับสนุนทั้งด้านองค์ความรู้ งบประมาณ วัสดุอุปกรณ์ ที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงานให้กับนายนิคมโลหะกุลมาโดยตลอด เช่นโต๊ะ เก้าอี้ เพื่อให้ศูนย์มีความพร้อมในการต้อนรับบุคคลที่เข้ามาศึกษาดูงาน หรือมาเยี่ยมเยียน นอกจากนี้ ยังสนับสนุนด้านการเชื่อมโยงประสานงานกับหน่วยงานภาครัฐ ให้เข้ามาร่วมสนับสนุน ส่งเสริม ดำเนินการพัฒนาศูนย์ รวมถึงเชื่อมโยงสื่อมวลชนเข้ามาทำสกู๊ปข่าว เพื่อเผยแพร่ผลงานให้สาธารณชนรับรู้ และเป็นที่รู้จักเพิ่มมากขึ้น ซึ่งจากการติดตามประเมินผลการทำงานของนายนิคมโลหะกุล สำนักงานเกษตรอำเภอศรีเมืองใหม่ ได้ยกให้นายนิคมโลหะกุลเป็นเกษตรกรต้นแบบด้านเศรษฐกิจพอเพียงระดับอำเภอ และให้โอกาสเป็นวิทยากรร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอศรีเมืองใหม่ เพื่อถ่ายทอดความรู้ต่างๆ ให้กับเกษตรกรในพื้นที่มาอย่างต่อเนื่อง และจากการดำเนินงานตลอดเวลาที่ผ่านมาของนายนิคมโลหกุล การส่งเสริมด้วย BCG โมเดลให้เป็นเกษตรกรต้นแบบ เกิดผลสำเร็จในระดับครอบครัวและชุมชน เกิดจิตสำนึกในการเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ที่มีการใช้ปัจจัยการผลิตอย่างเหมาะสม ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สำนักงานเกษตรอำเภอศรีเมืองใหม่จึงได้รวบรวม จัดเก็บข้อมูลผลงานอันเป็นประโยชน์ และที่เห็นเป็นเชิงประจักษ์แก่สายตา นำไปสู่การพิจารณาคัดเลือกเกษตรกรดีเด่น สาขาไร่นาสวนผสม และผลลัพธ์ที่ได้จากการนำระบบส่งเสริมการเกษตรแบบ TNV มาขับเคลื่อนงาน การพัฒนาศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร หรือสพก.บนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ของนายนิคมโลหกุลแห่งนี้ คือรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 เกษตรกรดีเด่นสาขาไร่นาสวนผสมประจำปีพุทธศักราช 2568 การปฏิบัติงานในพื้นที่ของเจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอศรีเมืองใหม่ มุ่งเน้นการนำระบบการส่งเสริมการเกษตร TNV มาใช้ เพื่อให้โครงการหรือกิจกรรมได้รับการพัฒนาที่ดีขึ้น ทีมงานมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน เพื่อพัฒนางานด้านการเกษตรให้กับเกษตรกร อาทิ การลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต สร้างคุณภาพผลผลิตให้ดีขึ้น เกิดเป็นรายได้เพิ่มมากขึ้น เช่นเรียนรู้ด้านการจัดการดินและปุ๋ยที่เหมาะสม การผลิตสารชีวภัณฑ์เพื่อป้องกันและกำจัดศัตรูพืช การใช้ปุ๋ยอินทรีย์ของกลุ่มทำเกษตรอินทรีย์ การใช้พลังงานทดแทน การใช้เครื่องจักรกลการเกษตรที่เหมาะสม การทำเกษตรผสมผสานการอนุรักษ์ดินและน้ำ ตลอดจนการแนะนำช่องทางการจำหน่าย และการส่งเสริมการรวมกลุ่มเกษตรกร ทำให้เกษตรกรมีความรู้และทักษะที่จำเป็นในการทำการเกษตร สามารถปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน